คุณผู้ชมค่ะสงสัยจะคิดถึงงานเพลงนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะใบเตยอาร์สยามค่ะ จับไมค์มาร้องเพลง แต่ว่าอาชีพแม่หน้าที่แม่ก็ยังต้องทำอยู่ค่ะ
ค่ะ
ทำไงล่ะคุณผู้ชมเอาน้องเวทมนต์ใช่มาอุ้มร้องเพลงแบบนี้
ทำมาทั้งคู่เลย <laughs> น่าร
น่ารักัมากคือเขาทำรายการด้วยกันเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ก ค่ะ
คลิปแรกเนี่ยเจ้าตัวเอาเพลงชื่อเพลงว่ารักนะคะ ของพี่ปูอัญชลีซึ่งเพราะมากมาลอง cover ของคุณผู้ชม แต่ด้วยความเป็นแม่อย่างที่บอกไปนะคะ ก็อุ้มไปร้องไป
คือร้องเพราะไง
เวทมนต์อ่ะคือตาแป้วลูกสาวก็ฟังแบบว่า
ก็เคลิ้มเนาะหลับไหมเนี่ย
อมนิ้วไปอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบว่าก็ฟังคุณแม่ไปนะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก อีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการทำเล่นแอปพลิเคชันต่างๆของนางนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็น moment ที่แบบโห น่ารักจริงๆ นี่สักพักเพลินคุณผู้ชัม
หล บ
จะหลับหลับคาอก
หลับคาอกเลย
คาตาคุณแม่ใบเตยไปเลยละค่ะไปดู moment สุดอบอุ่น moment นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
โอ
ไม่จบ้เลยหลับซะแล
ย
ป๊อกแล้
ว
เดี๋ยวว่าแต่เวทมนต์เลยพี่ก็จะหลับนะคะ
้ว
ไม่ใช่ว่าง่วงอะไรนะคะ แต่เพลงเขาเพราะจริงๆ
ใช่เด็กพอฟังแบบนี้แล้วก็เพ่ลินจริงๆแล้วตอนท้องอยู่เนี่ยคุณใบเตยเขาก็ร้องเพลงให้ลูกฟังตลอดไงก็เป็นธรรม่ดาลูกก็เคยชินน่ารักดีเนาะ
ใช อืม ใช ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็น้องพลอยอนาคตจะเป็นคุณแม่เนี่ย ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูบ้างนะ
ต้องหัดร้องให้ถูกคีย์ก่อนนะคะ
โอ้ได้
ใช่ค่ะ
เอาไป
จากภาพ